สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในปีมะเมีย เป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2567 กันนะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆรับพลังงานดีๆรับสิ่งดีๆจากทางผมแน่นอนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมคำทำนายดวงกันได้เลย เรื่องแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของดวงการเงินโชคลาภ ท่านที่เกิดในปีมะเมียนะครับดวงประจำเดือนสิงหาคมนะครับดวงการเงินโชคลาภในเดือนสิงหาคมนี้นะครับรายรับของท่านเนี่ยนะครับเข้ามาอาจจะไม่ค่อยตรงเป้าสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับส่วนรายจ่ายของท่านเนี่ยก็เข้ามาเยอะ กว่าเดือนที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากดวงการเงินโชคลาภเราเป็นแบบนี้นะครับเรานะครับต้องรู้จักวางแผนก่อนนะครับโชคดีวันนี้ที่เข้ามาเจอผมนะครับผมเชื่อว่าหากทุกท่านเข้ามาเจอผมวันนี้ก็น่าจะพอมีเวลาได้ เตรียมตัวนะครับได้วางแผนอยู่นะครับการที่รายรับเข้ามาไม่ตรงเป้าเนี่ยนะครับก็ขึ้น ล้วนแล้วแต่ตัวบุคคลของท่านนั้นๆนะครับบางคนเนี่ยอาจจะผิดเป้ามากนะครับแต่บางคนอาจจะไม่ได้ผิดเป้ามากส่วนรายจ่ายเนี่ยมามากขึ้นนะครับเกือบทุกคนเลยนะครับเว้นแต่บางคนที่มีบุญนะครับมีบุญบารมีตามมาช่วยเหลือเยอะนะครับก็อาจจะไม่ได้กระทบมาก แต่ถ้าท่านเป็นดวงภาพรวมเนี่ยพอรายจ่ายเข้ามามากอย่างนี้นะครับคุณต้องรู้จักวางแผนอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะครับอะไรที่ยังไม่จำเป็นนะครับในเดือนสิงหาคมเนี่ยผมอยากให้ชะลอไว้ก่อน หยุดไว้ก่อน อย่าเพิ่งซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นนะครับของบางอย่างที่แบบมันยังไม่จำเป็นต้องซื้อเดือนนี้นะครับ มันยังไม่ต้องซื้อก็ได้ค่อยไปซื้อเดือนถัดไป นะครับอันนี้ผมฝากไว้ด้วยนะครับ หยุดไว้ก่อนเลยนะครับการซื้อของการควักเงินเร็วๆเนี้ยอันนี้หยุดไว้ก่อนนะครับให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อน จะดีมากๆนะครับถ้าไม่งั้นนะครับอาจมีปัญหานะครับเงินใช้ไม่ถึงเดือนอาจจะช็อตได้นะครับแต่ถ้าคุณลองวางแผนดีๆนะครับวางแผนการใช้จ่ายดีๆนะครับ ก็อาจจะไม่ได้กระทบมากนะครับส่วนบางท่านเนี่ยที่มีบุญเก่ามีบุญบารมีมีการวางแผนมาก่อนหน้านี้แล้วมีการเก็บหอมรอมริบนะครับก็ไม่ได้กระทบมากนะครับท่านยังเอาเงินเก่าเงินเก็บของท่านเอามาใช้ได้นะครับแต่ถ้าท่านบางท่านเนี่ยที่ยังไม่ได้มีการวางแผนเกี่ยวกับการใช้จ่ายทางการเงินเนี่ยก็ลองปรับนะครับเกี่ยวกับการใช้เงินดู ต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของดวงความรัก คนโสดนะครับความรักในเดือนสิงหาคมนี้ยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่นะครับที่ผมบอกว่ายังไม่ลงตัวเนี่ยเนื่องจากในเดือนสิงหาคมท่านจะไม่สามารถนะครับยกระดับความสัมพันธ์ได้ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเข้ามานะครับ ความรักนะครับบางทีมันก็เหมือนเรื่องตลกนะครับบางทีเราชอบเขาเขาไม่ชอบเรา นะครับเขาชอบเราเรากลับไม่ชอบเขานะครับซึ่งถ้าหากคุณจะเริ่มในเรื่องของความรักเนี่ยในเดือนสิงหาคมมันอาจจะเป็นในลักษณะเหมือนที่ผมพูดนะครับจะพยายามยกระดับความสัมพันธ์มันก็จะมีเรื่องเข้ามาทำให้คุณยกระดับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องนิ่งให้เป็นเย็นให้พออย่ารีบร้อน หากคุณเจอคนที่คุณรู้สึกว่าโอ้โหรู้สึกดีมากอยากจะคุยอยากจะคบอยากจะยกระดับความสัมพันธ์เดือนสิงหาคมนี้เอาอย่างนี้ครับคบกันเป็นเพื่อนก่อน ค่อยๆค่อยๆดูใจกันไปก่อนนะครับถ้าผ่านเดือนสิงหาคมไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนท่านที่มีคู่นะครับหรือว่าแต่งงานแล้วคบหาดูใจกันอยู่นะครับดวงความรักของท่านในเดือนสิงหาคมนี้ ไม่ว่าท่านหรือว่าคู่รักของท่านนะครับในเดือนนี้ใจร้อนกันทั้งคู่เลยนะครับหงุดหงิดง่ายนะครับเอาแต่ใจนะครับ เอาเขาเรียกว่า ดูอารมณ์ไม่ถูกเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเอาใจทางไหนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านนะครับเข้ามาฟังผมวันนี้นะครับ ท่านต้องใจเย็นนะครับเวลาคุยกันกับคนรักนะครับเป็นธรรมดาครับลิ้นกับฟันนะครับอยู่ใกล้กันทีไรมันก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตอยู่แล้วนะครับถ้าหากเราไม่รู้จักใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันนะครับไม่รู้จักคุยกันด้วยความรักนะครับอย่าคุยกันด้วยอารมณ์นะครับถ้าคุณใจเย็นนะครับใจเย็นสักนิดคุณก็จะมีเวลาในการคิด ในการตอบคำถามในการพูดคุยกันนะครับ คิดให้รอบคอบนะครับใช้เหตุใช้ผลสำคัญมากๆเอาความรักมาไว้ในใจนะครับก่อนตอบอะไรที่ยอมกันได้อะไรที่ยอมคู่รักได้ยอมบ้างนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันบ้าง นะครับอย่าเอาเขาเรียกว่าอย่ายกตนข่มท่านอย่าเอาความคิดตนเองว่าโอ้ความคิดฉันถูกฉันต้องถูกแฟนฉันผิด มันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกครับ มันผิดทั้งคู่แหละนะครับซึ่งถ้าหากคุณคนใดคนหนึ่งไม่ยอมถอยออกมานะครับบางทีมันอาจจะถอยคนละก้าวแต่บางทีก็อาจจะยอมบ้างก็ได้ ไม่งั้นน่ะ มันจะเขาเรียกว่าอะไรครับความรักชีวิตความรักมันจะไม่มีความสุข ส่วนท่านที่แต่งงานแล้วนะครับก็ยังถือว่า ยังมีเรื่องดีๆเข้ามาอยู่นะครับบางท่านเนี่ยอาจจะมีข่าวดีนะครับมีบุตรมีหลานได้บุตรได้หลานนะครับได้สัตว์2เท้า4เท้าเนาะนะครับบางคนไม่ได้บุตรได้หลานเนี่ยก็อาจจะมีนำน้องหมาน้องแมวนะครับนำสัตว์ที่เรารักเนี่ยมาเลี้ยงเป็นลูกเป็นหลานนะครับอันนี้ก็จะทำให้คุณ2คนเนี่ยใจเย็นมากขึ้นเพราะว่าคุณมีพยานรักมี มีพยานรักมีตัวแทนรักก็จะทำให้คุณแบบว่ามีอะไรทำแบบว่าไม่ฟุ้งซ่านแล้วก็ไม่เอาเรื่องราวอะไรไปทะเลาะให้กันและกันนะครับก็เอาเวลาไปดูแลลูกนะครับดูแลน้องหมาน้องแมวนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่าคุณมีกิจกรรมทำร่วมกันนะครับชีวิตคู่คุณก็จะดูดีขึ้นนะครับผม ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับถึงเวลาแล้วที่ท่านต้องดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนิดหน่อยนะครับหมดเวลาหมดยุคที่ท่านต้องมาหักโหมในการทำงานแล้วนะครับการทำงานก็ต้องทำงานให้เต็มที่นะครับแต่สุขภาพก็ต้องดูแลนะครับสุขภาพถ้าเราแข็งแรงเราหาเงินได้มากกว่านั้นอีกถูกไหมครับ ท่านที่มีอาการเจ็บป่วยอยู่แล้วนะครับอาการเจ็บป่วยท่านมีโอกาสจะกำเริบได้นะครับยิ่งถ้าคนไหนที่เขาเรียกว่าไม่ค่อยดูแลตัวเองนะครับไม่พักผ่อนไม่เพียงพอโอกาสโรคเก่ากำเริบสูงมากๆนะครับเดินทางไปไหนระวังนะครับในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าประมาทเป็นอันขาดนะครับที่สำคัญผมขีดเส้นใต้เลยดูแลสุขภาพตัวเองดีๆแล้วจะไม่เกิดเหตุกับเราเนาะนะครับมีไม่กี่อย่างนะครับ1พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ2ก็ออกกำลังกายบ้าง ต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของดวงการงานนะครับดวงการงานนะครับ อันเรื่องแรกผมขอวิเคราะห์สำหรับคนที่ทำงานประจำเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกชนนะครับพนักงานบริษัทเอกชนหรือรับราชการนะครับดวงในเดือนสิงหาคมนี้นะครับดูเหมือนท่านอาจจะยังมีปัญหานิดหน่อยนะครับปัญหานู่นนี่นั่นปัญหาจุกจิกนะครับผมใช้คำว่าปัญหาจุกจิกเข้ามาวุ่นวายในเรื่องของการทำงานของท่านนะครับทำให้ท่านรู้สึกเบื่อนะครับเดือนสิงหาคมนี้รู้สึกเบื่อรู้สึกนายรู้สึกแบบว่าโอ้อยากย้ายงานจังเลยนะครับอยากเปลี่ยนงานนะครับไม่อยากทำแล้วงานที่ทำอยู่มันเซ็งเหลือเกินนะครับใจเย็นๆนะครับผมยังไม่อยากให้คุณย้ายงานในช่วงนี้นะครับค่อยๆคิดนะครับค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนนะครับค่อยๆเคลียร์งานไปทีละเปาะทีละเปาะนะครับทำงานเป็น step เป็น step นะครับวางแผนให้ดีนะครับบริหารจัดการเวลาให้ดีนะครับคุณพยายามทำให้เป็น step step เดี๋ยวมันจะลงตัวนะครับยิ่ง ถ้าเลยช่วงไปปลายเดือนสิงหาคมเนี่ยอาจจะลงตัวนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆมันลงตัวเองนะคุณต้องช่วยผมด้วยนะครับค่อยๆคิดค่อยๆหาทางค่อยๆวางแผนใจเย็นๆนะครับในการทำงานบริหารจัดการเวลาดีๆเดี๋ยวมันจะลงตัวเรื่องจุกจิกมันจะหายไปนะครับระวังนะครับฝากระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะครับการแอปพูฟการเซ็นการอนุมัติอะไรต่างๆเนี่ย ระวังอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับถ้าคุณไม่ประมาทเนี่ยดูตรวจตาตรวจดูให้ดีให้ถี่ถ้วนนะครับก็อาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณได้นะครับคนรอบข้าง คนรอบข้างเนี่ยนะครับอาจจะสร้างปัญหาให้คุณได้นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้บริหารเป็นหัวหน้างานเป็นระดับใหญ่นิดนึงนะครับระวังนะครับคนที่อยู่ทำงานกับคุณเนี่ยนะครับอาจจะนำปัญหามาให้คุณได้นะครับหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยบางท่านเนี่ยก็อาจจะพบกับปัญหากับเพื่อนร่วมงานเนาะเพื่อนร่วมงานอาจจะสร้างปัญหามาให้คุณได้นะครับเช่นเพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นคนทำผิดพลาดแต่โยนความผิดมาให้คุณอันนี้ระวังให้ดีระวังให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องมีหลักฐานชัดเจนนะครับระวังรอบคอบนะครับหมั่นสร้างพันธมิตรนะครับสร้างมิตรสัมพันธ์ไว้ให้ดีๆนะครับผมขอขีดเส้นใต้ไว้นะครับใจเย็นบวกอย่าใจร้อนจริงๆมันเหมือนกันนะครับบางทีเราอ่ะใจร้อน ใจร้อนเป็นไฟเลยนะครับมันไม่ดีนะครับมันจะทำให้เรื่องงานเนี่ยเสียหายไปใหญ่เลย ต่อไปนะครับสำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ท่านอาจจะมีจังหวะนะครับที่จะได้เคลียร์ธุรกิจนะครับ ที่ผมบอกว่าเคลียร์เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่ามันจะเคลียร์ในเรื่องของสต็อกเนาะนะครับถ้าหากท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวที่แบบว่าซื้อมาขายไปเนี่ยนะครับก็จะได้เคลียร์สต็อกเก่าๆนะครับนำสินค้าสต็อกใหม่ๆล็อตใหม่ๆเข้ามานะครับอาจจะเพิ่มในเรื่องของโปรโมชั่นเข้ามาส่งเสริมนิดๆหน่อยๆครับเกี่ยวกับการส่งเสริมการขายนะครับเพิ่มในจังหวะนี้แหละเพิ่มให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าคุณอยากเคลียร์ของเก่าคุณอยากเคลียร์สต็อกคุณอยากทำอะไรอันนี้คุณทำได้นะครับแต่คุณต้องใจเย็นนะครับต้องรอบคอบนะครับทำตามแผนนะครับถ้าจะให้คนมาช่วยงานนะครับคุณต้องเป็นคนกำกับนะครับเป็นคนกำกับเป็นคนดูแลเป็นคนที่แบบว่าคือถ้าคุณไม่กำกับอ่ะคุณต้องมีอะไรที่สามารถตรวจสอบได้สามารถควบคุมได้ว่าเขาจะไม่ทำงาน จะไม่ได้ทำเขาเรียกว่าจะไม่ได้ทำงานผิดพลาดอ่ะนะครับอันเนี้ยลองดูดีๆลองดูดีๆนะครับมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับแต่ดวงของท่านอ่ะมันมีโอกาสไงถ้าท่านรอบคอบถ้าท่านวางแผนดีผมว่ามันไม่เกิดแน่นอนนะครับการลงทุนเพิ่มในช่วงนี้นะครับเสี่ยงไปหน่อยนะครับถ้าจะขยับขยายธุรกิจลงทุนเพิ่มเนี่ยผมยังไม่ค่อยแนะนำนะครับยิ่งเป็นการที่ลงทุนก้อนใหญ่เนี่ยก็ไม่แนะนำเลยนะครับโดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับท่านที่ซื้อมาขายไปธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ว่าไปนะครับลงทุนเล็กๆน้อยๆพอได้นะครับแต่ถ้าลงทุนมากๆเนี่ยเดือนสิงหาคมผมไม่แนะนำนะครับ ส่วนท่านที่ตกงานนะครับอยากจะหางานทำนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่า มันอาจจะหางานไม่ได้ง่ายนะครับเหมือนที่ท่านคิดอยู่นะตอนนี้ยากอยู่พอสมควรนะครับ เอาเวลานี้นะครับไปศึกษาหาความรู้นะครับในการลงทุนนะครับลงทุนอะไรไหมครับลงทุนความรู้ ลงทุนความรู้ ดีที่สุดนะครับอย่าเขาเรียกว่า อย่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันแพง การลงทุนความรู้เนี่ยมันไม่แพงหรอกครับมันเติมเต็มเราสามารถสมมติเราลงทุนเรียนคอร์สหนึ่งเนี่ย 100,000 บาทเนี่ยคุณอาจจะไปหาเงินได้เป็นล้านก็ได้นะครับอย่าคิดว่ามันแพงการเติมเต็มความรู้การลงทุนกับความรู้มันจะทำให้คุณข้าม step ไปเร็ว มันจะทำให้คุณข้ามขั้นไปเร็วนะครับคุณจะแซงก้าวแซงคนข้างหน้ามันเหมือนการเรียนรู้กับคนที่เขาศึกษาค้นคว้ามาก่อนไงเขาเดินผิดพลาดมาก่อนแล้วเขาเอาสิ่งดีๆมาสอนคุณอันเนี้ยมันจะทำให้คุณข้าม step ลงทุนเถอะครับผมมั่นใจถ้าคุณลงทุนศึกษาแล้วเนี่ย คุณจะไปได้นะครับแล้วหางานสมัครงานมีแต่คนอยากจะได้คุณเพราะว่าคุณเก่งไงนะครับอันเนี้ยลองดูดีๆนะผมฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านที่ในบางท่านเนาะบอกว่าพอแล้วนะครับไหนๆก็ออกมาแล้วนะครับอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจตัวเองสักทีนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นะครับช่วงนี้ผมยังไม่แนะนำนะครับผมยังไม่แนะนำนะครับ โอกาสในเดือนสิงหาคมนี้ยังไม่เหมาะแก่การลงทุนสักเท่าไหร่นะครับยิ่งประเทศเราเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจอาจจะยังไม่ได้แบบหวือหวานะครับหรือว่าเด่นชัดในเรื่องของการลงทุนมากนะครับแล้วจังหวะดวงของเราก็ไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการลงทุนเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอย่าพึ่งรอจังหวะก่อนนะครับจังหวะนี้ก็เอาไปศึกษาหาความรู้เหมือนกันวางแผนให้ดีถี่ถ้วนไตร่ตรองนะครับให้รอบคอบผมขอแบบว่าช่วงปลายสิงหาหรือถ้าต้นเดือนได้ก็ดีนะครับจะดีกว่านะครับลองดูนะครับลองดูดีๆ อย่าผีผามอย่าใจร้อนใจเย็นๆคิดให้รอบคอบปรึกษาผู้รู้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนะครับ สุดท้ายนี้นะครับท่านที่เกิดปีมะเมียนะครับที่ฟังผมทำนายมาจนถึงนาทีนี้นะครับท่านไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้เป็นดวงภาพรวมนะครับซึ่งถ้าบางท่านเนี่ยมีการสะสมบุญบารมีตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผมเชื่อว่าท่านผ่านมันไปได้แน่นอนนะครับแล้วทุกท่านเนี่ยนะครับที่เป็นแฟนคลับของทางช่องเนี่ยผมมั่นใจเลยนะครับท่านมาเจอผมท่านเป็นคนดีแน่นอนนะครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่ท่านเคารพนับถืออำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรครับให้ท่านประสบความสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน3วัน7วันนะครับที่สำคัญขอให้ท่านและครอบครัวครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์อย่าเจ็บอย่าจนนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้ตามที่ท่านคาดหวังตามที่ท่านตั้งเป้าหมายไว้ขอบพระคุณครับที่รับชมรับฟังสวัสดีครับผม